เรามีบางสิ่งบางอย่างแพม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 อยู่แถวๆหน้าต่างห้องนอนนะ นั่นไงเราเจอตัวแล้วไอ้จุนจ้าน ชื่อทองเอกดีๆไม่ต้องว้ายอย่ามาโดดผ้าบ้านฉัน มาดูเขี้ยวสิไหนเขี้ยวผุดูสิดูเขี้ยวผุก่อน ดูเขี้ยวผุก่อนให้ดูดิดูท่านผู้ชมเขี้ยวผุ ดูดูดูเดี๋ยวบ้านฉันพัง เดี๋ยวบ้านฉันพังจะตีหัวให้มาดูดิมาดูเขี้ยวทองเอกก่อนเนี่ยเขี้ยวผุไหนดูดิเขี้ยวหลุดยัง ไหนดิ มันทะลึ่งจริงๆเลยแล้วดูที่ในบ้านถูใหม่ๆเนี่ย อือหือนี่แม่เขา หญิงด่าง ร้ายกาจ ดูจะมานั่งถูบ้านใหม่อีก ไอ้ทองเอกไอ้จุนจานไอ้ เปื้อนหมดแล้วเดี๋ยวไปดูนู่น สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน วันเดี๋ยวโป๊กหัวเลยเดี๋ยวโป๊กหัวเลยสวัสดีครับก่อนเร็วไอ้ทะลึ่งใหญ่ อาแดงมาสวัสดีครับก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวโป๊กหัวเลย สวัสดี โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยตะกะใหญ่ อ่ะด่างสวัสดีก่อนสวัสดี อย่ากดหัวแม่มึงอือไอ้ดื้ออย่างนี้ไป ดื้อด้าน ปุ้ง ไอ้จุนจ้านไอ้จุนจ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวโบ๊ะหัวเดี๋ยวโบ๊ะหัวเดี๋ยวโบ๊ะหัวลงไปข้างล่างเลยไม่ต้องขึ้นมา ไปลงไปให้หมด ไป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  วุ่นวายนะวุ่นวายนะมีความวุ่นวายไปไกลๆ มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยหืม มาคอยืดคอยาวอะไรตรงนี้ ไม่ต้องขึ้นมาเลยนะมันเปื้อน ไอ้จุนจันลงไป เขากั้นไว้กับมุดเข้ามา วุ่นวาย ยังจะมามองหน้าอีกออกไปเลย ได้เลยอะไรก็แก๊กก็แก๊กไม่ได้เลย จะต้องขอมีส่วนร่วมตลอด หืม มันอะไร จะกินอะไรมั่งไม่ได้เลย เนี่ยฟันผุไหนไหนมาดูฟันก่อนดิ ไหนดูฟันก่อน ไหนมาดูที่ฟันฟันผุว้าย ไหน ยังยังเดี๋ยวก่อน ไหนดูฟันผุดูว้ายแค่ผุกินลูกอมเยอะ <laughs> ไม่ต้องขึ้นมาไอ้จุนเดี๋ยวบ้านพังออกไป โว้ย <laughs> มึงนี่เดี๋ยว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  ลงไป <laughs> ไอ้เหี้ย ประสาทจะกินวันวันหนึ่งทะเลาะกับหมา อย่า